เยอรมนีส่งเรือรบจ่อเข้าช่องแคบไต้หวันยั่วยุจีน ญี่ปุ่นรายงานนะคะว่าเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือจีนหรือ PLA เริ่มทำการฝึกซ้อมในทะเลไกลเฉียวไปมาแถวทะเลญี่ปุ่น ขณะที่เรือรบเยอรมนีก็มาป้วนเปี้ยนแถวช่องแคบไต้หวัน เห็นไหมคะ ระอุคุกรุ่นไม่ใช่แค่ยุโรปและตะวันออกกลาง ใกล้บ้านเราก็ไม่แน่ค่ะวันที่ 21 สิงหาคม 2567 สำนักข่าว Global Times และ South China Morning Post รายงานว่า เรือรบเยอรมัน2ลำกำลังรอคำสั่งจากเบอร์ลินเพื่อตัดสินใจว่าจะเป็นเรือรบลำแรกของเยอรมันในรอบหลายทศวรรษที่จะแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันหรือไม่ ทั้งที่สถานที่นี้กำลังเป็นข้อพิพาท แต่เขาก็บอกว่าอาจเป็นเดือนหน้า ต้นเดือนหรืออะไรยังไม่มั่นใจเขาบอกกับสื่ออย่างนี้นะคะผบ.เรือรบเยอรมันผบ.ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นตอนไหนแต่ว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้มันท้าทายและเพิ่มความตึงเครียดกับปักกิ่งชัดเจนเพราะให้สัมภาษณ์สื่อไงคะไม่ใช่สื่อไปแอบนะให้สัมภาษณ์เลย แม้ว่าสหรัฐและประเทศอื่นๆรวมทั้งแคนาดาได้ส่งเรือรบผ่านช่องแคบที่เป็นข้อพิพาทช่องแคบไต้หวันนี่แหละค่ะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเดินสายกันมายั่วยุรัวๆแต่นี่เป็นการเดินเรือผ่านช่องแคบครั้งแรกของกองทัพเรือเยอรมนีนับตั้งแต่ปี 2002 จะว่าไปก็นาโต้แหละนะคะเข้ามาเอี่ยวแถวๆนี้ด้วย อยู่ตั้งนู่นถ้าว่าไปแถวๆตะวันออกกลางหรือทะเลดำก็พอเข้าใจแต่มาทำไมแถวเอเชียแปซิฟิกไต้หวันและสหรัฐอเมริกาประกาศว่าช่องแคบไต้หวันคือเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศในขณะที่จีนถือว่าไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งของจีน ดังนั้น ช่องแคบไต้หวันก็คือน่านน้ำที่อยู่ในประเทศจีนนั่นเอง พลเรือเอกอักเซลชูผู้บัญชาการกลุ่มปฏิบัติการทางเรือของเยอรมันกล่าวให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจ รอเบอร์ลินก่อนสภาพทางอากาศก็จะเป็นปัจจัยสำคัญด้วย แต่ให้สัมภาษณ์ส่งสัญญาณกับจีนชัดเจนนะคะเรือรบฟริเกตบาเดนวูเทนเบิร์กและเรือส่งกำลังบำรุงแฟรงก์เฟิร์ตอัมเมนวางแผนจะจอดแวะที่โตเกียววันอังคาร ที่ผ่านมานี้แหละ แล้วก็จะแวะที่เกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ด้วย จุดว่าไฟท้าทายยั่วยุจีนทั้งนั้นเลย นอกจากนี้จะเข้าร่วมการฝึกซ้อมในภูมิภาคร่วมกับฝรั่งเศส อินโดนีเซีย อิตาลี ญี่ปุ่น มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และสหรัฐอเมริกา ซ้อมอีกแล้วนะคะ เพิ่งซ้อมไปหมาดๆ ก็กำลังจะซ้อมอีก ที่แถวแถวทะเลจีนใต้ เหมาหนิง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน กล่าวกับผู้สื่อข่าวในกรุงปักกิ่งว่า จีนต่อต้านการทำลายอธิปไตยเหนือดินแดน และความมั่นคงของจีน โดยการอ้างเสรีภาพในการเดินเรือมาโดยตลอด สับหมดแล้วค่ะ ตะวันตกทั้งหลายรวมทั้งสหรัฐที่อ้างเสรีภาพในการเดินเรือ จีนทำแบบนี้บ้างได้ไหม ไปแถวแถว阿拉สกา ไปแถวแถวประเทศละตินอเมริกาล่ะ แค่นั้นสหรัฐก็อยู่ไม่เป็น ต้องส่ง หน่วยสอดแนมมาไล่ล่าตามดู ครั้งที่แค่รัสเซียไปร่วมซ้อมรบกับคิวบา เวเนซุเอลานะคะ เหมือนกัน พอจีนร่วมกับรัสเซียไปลาดตระเวนแถวๆ阿拉สกาก็เต้นเลย เหมือนกัน ขณะเดียวกันนะคะมีรายงานว่าเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก Type 075 ของกองทัพเรือจีน แล่นข้ามหมู่เกาะแรกและเข้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อซ้อมรบในทะเลอันไกลโพ้นเขาใช้อย่างนี้ ทะเล ตะวันออกไกลนะคะ พูดเหมือนหนังการ์ตูนเลย ทะเลอันไกลโพ้นก็คือทะเลตะวันออกไกลที่แปซิฟิก แถวแถวญี่ปุ่นนั่นแหละ นักวิเคราะห์พูดเมื่อวันอังคารเน้นย้ำว่า บริเวณนี้เป็น พื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ ในสถานที่ซ้อมรบเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันของจีน คณะเสนาธิการร่วมของกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์นี้เองนะคะว่ากองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น ได้ตรวจพบเรือพิฆาตซีรีส์ Type 052 ของกองทัพเรือจีน และเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก Type 075 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็เห็นว่าได้แล่นไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านน่านน้ำระหว่างเกาะ โอกินาวาและเกาะมิยาโกะ ทั้งสองแห่งนี้คือฐานทัพสหรัฐนั่นเอง จีนแค่ไปเดิน bye bye ใกล้ๆฐานทัพสหรัฐแค่นั้นแหละ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจากปักกิ่งกล่าวกับกรณีนี้นะคะ กับสื่อ Global Times บอกว่า ภูมิภาคนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกของจีน เนื่องจากตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะไต้หวัน ฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวันไม่มีพื้นที่นะคะ ไม่มีพื้นที่ที่เหมาะสมในการยกพลขึ้นบกสำหรับกองทัพเรือจีนนะคะ แต่เครื่องบินแบบ Type 075 สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ใส่ทหารจีนเข้าไปได้จำนวนมาก ในการปฏิบัติการยกพลขึ้นบกได้หากจำเป็น นั่นพอเห็นเครื่องบิน Type 075 เอาเลยอยู่ไม่ได้ นั่งไม่ติด นอกจากนี้หน่วยงานป้องกันประเทศของเกาะไต้หวันกล่าวเมื่อวันจันทร์เช่นกัน บอกว่าเฮลิคอปเตอร์กองทัพปลดแอกประชาชน2ลำ ปฏิบัติการทางฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวัน เมื่อวันอาทิตย์เห็นไหมไล่เลี่ยกันนะคะ ญี่ปุ่นเห็นเรือขนาดใหญ่ ไต้หวันเห็นเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งสามารถบรรทุกในเรือนั้นได้นั่นแหละ ก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ หน่วยป้องกันประเทศของเกาะไต้หวันไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเครื่องบิน Type 075 ในภูมิภาคนี้ บอกแต่ว่าเห็น และไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกด้วย ว่าเฮลิคอปเตอร์มาจาก Type 075 หรือเรือรบลำอื่นหรือไม่ เพราะโดยปกติแล้ว จีนก็มักจะซ้อมรบรอบๆเกาะไต้หวันบอกแล้วทำเรื่อยๆให้ชินเสมอ นักวิเคราะห์ยังกล่าวอีกนะคะว่าภูมิภาคนี้ สามารถให้เรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีเกาะไต้หวันทางตะวันออกได้ และก็ยังสามารถปิดกั้นการแทรกแซงทางทหารที่อาจเกิดขึ้นจากกองกำลังภายนอก เช่นกองกำลังของสหรัฐของญี่ปุ่น จากความช่วยเหลือของกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน กองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกของจีนก็จะสามารถปฏิบัติการยกพลขึ้นบกได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ซ้อมค่ะซ้อม จีนบอกแล้วซ้อมทั้งปีซ้อมให้ชิน ภาพรวมของบรรยากาศทะเลจีนใต้ ตั้งเขาตึงเครียดเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเรือของสมาชิกนาโต้มาป้วนเปี้ยนในช่องแคบไต้หวันถี่ขึ้น ชัดเจนว่านี่คือการยั่วยุและท้าทายจีนอย่างเปิดเผย ทางกองทัพไต้หวันล่าสุดก็มีการยิงขีปนาวุธแพทริออตนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ได้รับมาใหม่ๆ แพทริออตผลิตโดยสหรัฐ ที่จริงได้ข่าวว่าอนุมัติทาร์ดด้วย แต่กลายเป็นเห็นแพทริออตก่อน ขีปนาวุธสกายโบ 3 อันนี้ไต้หวันบอกว่าผลิตเองนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เขาผลิตเอง ยิงขึ้นท้องฟ้ารุ่งสางของวันอังคารที่ผ่านมานี้ และเรือรบนอกชายฝั่งก็ยิงขีปนาวุธ RIM 66 Standard ด้วยเช่นกัน อันนี้คือการเกรงกล้ามท้าทายจีนอย่างเต็มที่นะคะ เพราะมั่นใจแล้วว่าสหรัฐนาโต้จะช่วย ในขณะที่สหรัฐเปิดซ้อมรบกับเกาหลีใต้ที่ทะเลติดรั้วบ้านคิมจองอึนเกาหลีเหนืออยู่นะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่าพื้นที่ทะเลจีนใต้และแปซิฟิก คงจะไม่สงบเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อสหรัฐปักหมุดตะวันออกกลาง นาโต้เขย่าสงครามยุโรป ปล่อยรายงานล็อกเป้าจีนเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ไปหมาดๆประเทศบริวารสหรัฐก็พากันมาซ้อมรบในย่านนี้คือย่านเอเชียแปซิฟิกย่านทะเลจีนใต้แบบรัวๆนี่คือการส่งสัญญาณ สงครามพื้นที่ใกล้บ้านเรา กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่อง ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคตรงเข้าบัญชีเราสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ